ถ้าคนอยากจะออมเงินแต่กลัวเรื่องความเสี่ยงยังทำได้ดีอยู่ไหม
อ่ะหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนเริ่มต้นเก็บเงิน อันนี้ก็ไม่เลวอยู่นะ ต้องบอกเลยว่าฝากประจำสามเดือนเนี่ยเป็นไฮไลท์ของชีวิตพี่เลยนะ
สินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินหมดเขตรับสมัคร ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับพบกับผมเคนนครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
สวัสดีครับเคน
เงินทองของเจวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงการลงทุนประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าการฝากประจำ
ครับ
คือเราได้ยินเรื่องออมทรัพย์
ครับ
แล้วก็ฝากประจำฝากประจำนี่คือฝากเป็นประจำถูกไหมฮะต้องฝากทุกปีกันป่ะ
<laughs> ต้องรวยเหมือนกันนะ <laughs> ฝากประจำเนี่ยนะภาษาอังกฤษใช้ว่า fixed deposit มันก็ฝากแล้ววางเงินค้างไว้ทิ้งไว้
อ๋อไม่ได้ว่าต้องต้องฝากทุกๆเดือนทุกปีเป็นประจำไม่ใช่
อันนี้จะแย่เลยนะ ถ้าเกิดเราฝากครั้งแรกสักล้านหนึ่งเนี่ย <laughs> เขาแล้วต้องเอามาเติมเติมเติมเรื่อยๆอยู่ประจำตรงนั้นแล้วก็ให้ดอกเบี้ยเราตามระยะเวลา
ความหมายคือมันอยู่ประจำตรงนั้น
ซึ่งก็อาจจะมีทั้งดอกเบี้ยแบบสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือน ความหมายของสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือนเนี่ยก็คือเขาจะคิดดอกเบี้ยแล้วจ่ายเราทุกๆเท่าไหร่
ครับ
อ่าอย่างเช่นถ้าบอกดอกเบี้ยแบบฝากประจำสามเดือนก็แสดงว่าถ้าเราเอาเงินฝากกับเขาไว้ทิ้งไว้ครบสามเดือนเขาก็จะจ่ายดอกคิดดอกเบี้ยแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยให้เรา
อืม
อ่าแล้วก็อีกสามเดือนก็คิดแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยให้เราอีกทีหนึ่งฝากประจำหนึ่งปีก็ต้องอยู่หนึ่งปีอ่าแล้วก็จะคิดดอกเบี้ยให้นะครับต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ย
อืม
มันจะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์เพราะว่าการที่เราฝาก fix ไว้กับเขาอย่างเช่นฝากประจำหนึ่งปีแสดงว่าเราตั้งใจจะเอาเงินฝากไว้กับเขาหนึ่งปีที่เขาให้ดอกเบี้ยเราสูงเพราะว่าเขาสามารถวางแผนเอาเงินไปใช้ประโยชน์อะไรของเขาได้เต็มที่ไง
อืม
นะฮะอย่างเช่นถ้าฝากออมทรัพย์เนี่ยเดี๋ยวถอนเดี๋ยวถอนถูกไหมมันก็เป็นบัญชีที่ค่อนข้างจะหมุนเวียนแต่ถ้าฝากประจำเนี่ยเขารู้แล้วว่าเออเนี่ยอยู่ยาวทีนี้เขาก็จะมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยมากกว่าตัวออมทรัพย์
ครับ
แล้วก็ถ้ายิ่งประจำนานเท่าไหร่ดอกเบี้ยก็ยิ่งนานขึ้น
ครับผม
อย่างเช่นสามเดือนหกเดือนเนี่ยหกเดือนก็จะดอกเบี้ยแพงกว่า
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าหกเดือนกับหนึ่งปีหนึ่งปีก็แพงกว่าปัจจุบันอย่างหนึ่งปีเนี่ยก็เห็นมีตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณทีนี้บางคนก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ฝากประจำปุ๊บแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจล่ะตั้งใจจะฝากประจำหนึ่งปีดันเอาออกก่อนล่ะนะฮะตรงนี้ก็ไม่ได้บอกว่ามีปัญหาอะไรนะนะครับสามารถ
เสียค่าธรรมเนียมอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมก็สามารถถอนได้เพียงแต่ว่าเราก็จะไม่ได้อัตราดอกเบี้ยตามที่ตกลง
ไม่ได้เลย
ก็จะได้เป็นลักษณะเป็นดอกเบี้ยออมทรัพย์ไป
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ่านะครับ
ถ้าถามอีกมุมหนึ่งคือการออมก็มีหลายรูปแบบ
อืม
ถูกไหมฮะในอดีตผมจำได้ว่าโอ้โหผลตอบแทนดีมากการฝากประจำแค่ฝากไว้เฉยๆก็รวยได้
ครับผม ครับ ฝากประจำสมัยก่อนเนี่ยถ้าปีก่อนหน้าสักปีสี่สิบเนี่ยประจำฝากประจำประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
เมื่อกี้ตัวเลขเท่าไหร่นะเมื่อกี้
หนึ่ง
ถ้าคนอยากจะออมเงินแต่กลัวเรื่องความเสี่ยงอะไรต่างๆมันยังทำได้ดีอยู่ไหม
อ่า คือในในมุมของพี่นะสำหรับคนสมมตินะครับว่าอ่าหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนเริ่มต้นเก็บเงินเริ่มต้นสะสมเงินอันนี้ก็ไม่เลวอยู่นะอัตราดอกเบี้ยตรงนี้แล้วความเสี่ยงมันต่ำนะครับหรืออาจจะเป็นคนที่มีแผนจะลงทุนแหละนะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรดีนะพวกที่ชอบมากับคำถามว่ามีเงินอยู่ก้อนนึงเอาไปทำอะไรดีนะครับอ่าแล้วก็เราก็จะถามกลับบอกว่าทำไมต้องถามแบบนี้เพราะว่าอะไรเขาบอกโอ้เนี่ยฝากเงินอยู่แล้วได้ดอกเบี้ยน้อยมากถูกไหมเงินเฟ้อกินตายนะครับก็จะบอกเขาว่าถ้าลงทุนไม่ถูกลงทุนไม่เป็นเนี่ย
ครับ
ถูกกินยิ่งกว่าเงินเฟ้ออีกนะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังลงทุนไม่เป็นการพักเงินไว้ในเงินฝากประจำก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายรวมไปถึงคนที่อาจจะเริ่มสะสมเงินนะครับต้องบอกเลยว่าฝากประจำสามเดือนเนี่ยเป็นไฮไลท์ของชีวิตพี่เลยนะเราทำงานหาเงินได้เยอะแต่ว่าเป็นหนี้เยอะมาก
อืม ครับ
ถ้าเราหาเงินแล้วไม่เก็บเงินให้ตัวเองเลยเนี่ยรู้สึกชีวิตมันไม่ค่อยมีความหวัง
อืม
นะครับตอนนั้นก็สมัยนั้นยังไม่มีพวกกองทุนต่างๆพี่ก็เลยเปิดบัญชีที่เป็นบัญชีเงินฝากประจำสามเดือนคิดแบบเด็กๆง่ายๆเลยว่าอืมดีนะเราฝากเงินก้อนที่หนึ่งฝากก้อนที่สองในเดือนถัดมาแล้วฝากก้อนที่สามในอีกเดือนถัดมาพอเข้าเดือนที่สี่เงินก้อนที่หนึ่งจะจ่ายดอกเบี้ย
ครับ อ๋อ
แล้วเราก็ใส่เงินก้อนที่สี่เข้าไปเพิ่มตอนนั้นเหมือนทำ ดี ซี เอ เองอะนะอ่าแต่ว่า
ครับครับครับออกแบบเอง
เออแล้วเราก็บอกว่าบัญชีเนี้ยเราอยากจะเก็บโดยที่ไม่ถอนมันเลยเราเห็นเงินของเราโตขึ้นบ่อยๆเนาะแล้วเราเห็นการอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยเฮ้ยมันมีความหวังมีความสุข
อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เริ่มต้นแล้วยังไม่รู้จักเครื่องมืออะไรเนี่ยเงินฝากประจำก็ยังเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้ได้อยู่
แต่โค้ชยุคโค้ชเนี่ยมันอาจจะ
นะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ไง ตอนนี้มัน
อ่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แนะนำยังไงดีว่าเวลาฝากประจำเนี่ยทำยังไงให้เงินมันงอกเงยได้เหมือนกับลงทุนประเภทอื่นบ้างอะ
ครับ อ่าก็แนะนำอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันเงินฝากประจำน่าจะเหมาะกับส่วนที่เป็นเงินสำรองฉุกเฉิน
ครับ
มากกว่าจะเป็นการลงทุนเพื่อความมั่งคั่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกส่วนละกันถ้าเรามีเงินเก็บนะที่อยากจะเก็บไว้สำรองหกเดือน
ครับ
แทนที่จะฝากไว้ในเงินฝากออมทรัพย์ด้วยความที่เราไม่รีบใช้เราก็อาจจะใช้เงินฝากประจำเป็นตัวช่วย
อืม
นะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาอีกสักเท่าตัวถูกไหมแล้วก็ความเสี่ยงก็ไม่ได้มากอะไรแล้วถ้าเกิดจำเป็นจริงๆก็ถอนออกมาได้ส่วนสินทรัพย์เพื่อการลงทุนสร้างความมั่งคั่งก็แยกออกไป
ขอสรุปนิดหนึ่งครับเงินฝากประจำคืออะไรเหมาะกับใครแล้วควรจะลงทุนแบบไหนครับ
ครับสำหรับในยุคที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับคนอาจจะเริ่มไม่ได้ฝากประจำกันนะครับก็ต้องบอกว่าฝากประจำเนี่ยเมื่อเทียบกับเงินฝากออมทรัพย์นะครับก็คือการฝากที่เราจะต้องค้างเงินไว้ในบัญชีตามระยะเวลาที่กำหนดสามเดือนหกเดือนหนึ่งปียี่สิบสี่เดือนนะครับหรือสองปีนะอัตราดอกเบี้ยก็จะสูงกว่าเงินฝากออมทรัพย์นะครับอย่างเช่นเงินฝากออมทรัพย์ประมาณยี่สิบห้าสตางค์ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเงินฝากประจำหนึ่งปีก็อาจจะเป็นแปดสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาทนะครับตรงนี้ก็ยังเหมาะอยู่สำหรับการเก็บเป็นพวกเงินสำรองนะครับเผื่อฉุกเฉินต่างๆนะครับมีความจำเป็นต้องใช้ก็เบิกถอนได้ความเสี่ยงก็ต่ำนะครับและที่สำคัญครับสำหรับคนที่อยากจะลงทุนแต่ยังไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรการพักเงินไว้ในเงินฝากประจำก็เป็นตัวช่วยแล้วก็เป็นทางเลือกได้อีกทางหนึ่งครับ
ครับวันนี้ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากนะครับ
ครับ
ช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจกับข่าวเศรษฐกิจในแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับ นี่คือช่วงที่สองของเงินทองของจริงครับ สายบู๊ฟังทางนี้นะฮะใครที่ชอบโพสต์ตามล่าหาตัวแฟน หรือว่าตัวสามีหรือตัวภรรยา ตั้งค่าหัวตามล่า กิ๊กของสามีกิ๊กของภรรยากิ๊กของแฟน หรือบุคคลใดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องระวังเพราะว่าถ้าคุณโพสต์แบบนี้เข้าข่ายประจานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ ผู้เสียหายสามารถฟ้องร้องได้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ การโพสต์ตั้งค่าหัวตามล่าใครก็ดีนะฮะหรือว่าขู่นี่นะครับถือว่าเป็นการโพสต์ประจานเข้าข่ายหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะครับคุณผู้ชม หรืออีกลักษณะหนึ่งเช่นคุณไปเขียนโพสต์ข่มขู่ยกตัวอย่างนะครับ ไม่ตายดีแน่ อย่าโผล่มาให้เจอหน้านะ หรือไปอยู่ด้วยกันด้วยนรกแหละไอ้เงี้ยทั้งหมดนี้คือเป็นลักษณะการพูดแบบข่มขู่ทำให้กลัวโดยการขู่เข็น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะนอกเหนือจากนี้ผู้เสียหายยังสามารถที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้อีกด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะก็คือเป็นข้อมูลจากมาตรา สามสองแปด และมาตรา สามเก้าสอง ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับการจะโพสต์อะไรก็แล้วแต่คิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ดีก็จะเกิดประโยชน์มากมาย แต่ถ้าเราใช้ในทางที่ผิดแล้วก็ภัยต่างๆก็จะกลับมาสู่ตัวเรานะครับ อย่าลืมนะฮะพวกฟ้องร้องทางด้านของหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยตอนนี้มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอถึงเวลาแล้วเนี่ยจะมาร้องไห้เอากระเช้ามาให้เขาขอโทษเนี่ยมันอาจจะสายเกินไปแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงครับ กลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ